ล่าสุดฐากูรเคลื่อนไหวถึงเป็กกี้ศรีธัญญาหลังประกาศเลิกจบรัก 11 ปีค่ะ เคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังจากที่เป็กกี้เองออกมาประกาศเลิกค่ะ บอกว่ายังเป็นคนเดิม พร้อมกับฝากแฮชแท็กส่งถึงอดีตภรรยาว่ายังรักเหมือนเดิม กรณีที่นักร้องพิธีกรชื่อดังอย่างคุณเป็กกี้นะคะ ออกมาประกาศค่ะ ว่าเลิกลากับอดีตสามีรุ่นน้องอย่างฐากูร ที่อายุห่างกันถึง 13 ปีค่ะ หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 11 ปี และเพิ่งแต่งงานไปได้ 1 ปีที่ผ่านมานี้เองแล้วค่ะ พร้อมประกาศลั่นว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป ทางด้านของฐากูรนะคะ ได้ออกมาประกาศค่ะ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ หลังประกาศเลิก เจ้าตัวเองเปิดเผยเอาไว้ว่า ขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้เพื่อแจ้งข่าว ฐากูรและเป็กกี้ตกลงตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันสักระยะแล้ว เราทั้งคู่ขออนุญาตไม่ให้สื่อสัมภาษณ์ใดๆนะครับ กราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและให้กำลังใจ พร้อมกันนี้เจ้าตัวเองนั้นก็ยังบอกเปิดเผยเอาไว้เพิ่มเติมค่ะว่า ผมเองก็เป็นฐากูรคนเดิม ใครที่ยังเห็นสามารถทำงานอะไรได้ครับ สามารถติดต่อผมได้ตลอดนะครับ ยินดีรับใช้ พร้อมกันนี้ยังบอกติดแฮชแท็กว่าคุณเป็กกี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับผมอีกต่อไป ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แฮชแท็กขอโทษที่ปีนี้เราไม่ได้เคาท์ดาวน์ด้วยกัน รักเหมือนเดิม จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอบคุณครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการประกาศข่าวเลิกนะคะ ที่เรียกได้ว่าทำเอาช็อกแทบทั้งวงการเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรแล้วชีวิตต้องเดินต่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ